ท่านสมาชิกเสนอคณะ กรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ ขอเสนอตั้ง คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ฉบับที่พ.ศ.จำนวน 25 ท่านครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ท่าน ผู้รับรอง ถูกต้องนะครับ ท่าน นายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เสนอตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ จำนวน 25 ท่าน มีท่านสมาชิกท่านใดเสนอเป็นอื่นไหมครับ มีสมาชิกท่านใดเสนอเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมมีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ เพื่อที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ฉบับที่พศนะครับ จำนวนกรรมาธิการ เสนอมาแล้วนะครับ25ท่าน ผมจึง ขอกำหนดสัดส่วนแจ้งสัดส่วนให้ทราบนะครับว่าสัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีจำนวน5ท่าน สัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองจำนวน20ท่าน ขอเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการ5ท่านครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ คณะรัฐมนตรีขอเสนอ 1 คุณหญิงลักษณาจันทรเลาหพันธ์ 2. ศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนากุล 3. นายสุรพลทิพเสนา 4. นายชินวรบุญยเกียรติ 5. ศาสตราจารย์โกวิทบัวงามครับ
ครับท่านรัฐมนตรีเสนอ รายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีทั้ง5ท่านครบแล้วนะครับ ดังนั้นสัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมือง เป็นดังนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่าน พรรคพลังประชารัฐจำนวน4ท่านพรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านพรรคประชาธิปัตย์จำนวน2ท่านพรรคก้าวไกลจำนวน2ท่าน พรรคเศรษฐกิจไทยจำนวน1ท่านพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่านพรรคเสรีรวมไทยจำนวน1ท่าน เชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วน นะครับและขอผู้รับรองตามข้อบังคับด้วยนะครับ เชิญครับ ตัวแทนพรรคเพื่อไทยครับ
ท่าน <coughs> ประธานที่เคารพผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่านดังนี้ครับ 1. นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ 2. นายนพพลเหลืองทองนารา 3. นายสุชาติธาราดำรงเวช 4. นายเชิดชายตันติศิริน 5. นายสุรชัยเบ้าจันยา 6. นางสาวลีลาวดีวัชโรบล ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเชิญตัวแทนพรรคพลังประชารัฐครับ4ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายกองตรียาสิทธิ์ศรีสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ4ท่านครับ 1. นางวลัยพรรัตนเศรษฐ์ 2. นายเอกสิทธิ์ คุณานันทกุล 3. ศาสตราจารย์พิเศษณัฐกฤษ ณ ชุมพร 4. ว่าที่พันตรีสุรชาติวิชยะสุวรรณพรหม ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเชิญพรรคภูมิใจไทยครับ3ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรา พรรคภูมิใจไทยครับขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ 1. ดร.กมลชัยสิทธิ์ 2. คุณหมอมารุตมัสยวานิช 3. พันเอกดร.เศรษฐพงศ์มลิสุวรรณครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญพรรคประชาธิปัตย์ครับ2ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวสุณชาโลสถาพรพิพิธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ค่ะขอเสนอรายนามกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์2ท่านดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายประกอบรัตนพันธ์ 2. ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคก้าวไกลครับ2ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคก้าวไกล2คนครับ 1. สุรวาททองบุ 2. พินิติรัตนานุกุลขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเศรษฐกิจไทยครับ1ท่านครับ พรรคเศรษฐกิจไทยครับ เอาตัวแทนพรรคชาติไทยพัฒนาก่อนก็ได้ครับ วิปประสานด้วยนะครับพรรคเศรษฐกิจไทย
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนา ในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายอภิวัฒน์บัวพันธ์ขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเสรีรวมไทยครับ
เรียนท่านประธานวิรัต วรสลิมพรรคเสรีไทย ขอเสนอ กรรมาธิการ ร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในสัดส่วนของพรรคเสรีไทยหนึ่งท่าน ขอเสนอพลตำรวจโทชัยวัฒน์ฉันทวรรักษ์ ขอผู้รับรองด้วยครับ
รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญพรรคเศรษฐกิจไทยครับหนึ่งท่านครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมเกษมสุขพลานนท์สมาชิกสภาราษฎร เขต1นครศรีมา ขอเสนอใน กรรมาธิการในนามของสมาชิกเศรษฐกิจไทยนายสมศักดิ์คุณเงินครับท่านครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ ช่วยรับรองหน่อยครับมีคนเดียว ครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการทั้ง25ท่านเชิญครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พ.ศ.จำนวน 25 คน 1. คุณหญิงลัคนาจันทรเลาหพันธ์ 2. ศาสตราจารย์สุภชัยปทุมนากุล 3. นายสุรพลทิพเสนา 4. นายชินวรบุญเกียรติ 5. ศาสตราจารย์โกวิทพวงงาม 6. นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ 7. นายนพพลเหลืองทองนารา 8. ศาสตราจารย์สุชาติธาดาธรรมรงเวช 9. รองศาสตราจารย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ 10. นายสุรชัยเบ้าจัญญา 11. นางสาวรีราวดีวัชโรบล 12. นางวรัยรัตน์รัตนเศรษฐ์ 13. นายเอกสิทธิ์คุณานันทกุล 14. ศาสตราจารย์พิเศษณัฐกิจณชุมพร 15. ว่าที่พันตรีสรชาติวิชยะสุวรรณพรม 16. นายกมลชัยสิทธิ์ 17. นายมารุตมัสยวานิช 18. พันเอกเศรษฐพงศ์มริสุวรรณ 19. นายประกอบรัตนพันธ์ 20. ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ 21. รองศาสตราจารย์สุรวาททองบุ 22. รองศาสตราจารย์พินิติรัตนานุกูล 23. นายสมศักดิ์คุณเงิน 24. นายอภิวัฒน์บัวพันธ์ 25. พลตำรวจโทชัยวัฒน์ฉันทวรรักษ์
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับพรรคเศรษฐกิจไทยขออนุญาตเปลี่ยน ท่านสมศักดิ์คุณเงินเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรชัยอินสุขท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตเปลี่ยนคนครับ
พรรคเศรษฐกิจไทยเสนอจากท่าน สมศักดิ์คุณเงินเป็น
สมศักดิ์คุณเงินเปลี่ยนเป็นรองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรชัยอินสุขท่านประธานครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัย
อินสุขท่านครับ
อินสุขนะครับเจ้าหน้าที่เปลี่ยน
ขอบคุณมากครับ
ขอผู้รับรองด้วยนะครับ ครับถูกต้องครับ ก็ เจ้าหน้าที่ช่วยเปลี่ยนตามที่ตัวแทนพรรคเศรษฐกิจไทยเสนอด้วยนะครับ ขอเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายกองตรียาสิทธิ์ศรีสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐขอเสนอระยะเวลาแปรยติ7 วันครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ท่านสมาชิกครับ ถือว่าจบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่พ.ศ. ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนะครับ